พี่พี่ๆจ๋าหนูขอ sound check ระหว่างก่อนโชว์จะเริ่ม ใครดูละครสงครามหมอลำอยู่บ้างขอยกมือหน่อยอ่า สนุกไหมจ๊ะสนุกไหม
ได้ยิน
อ๋อสนุกใช่ไหม
เขา บ่ได้มอบโตกับใจอ้ายจ้าบ่ได้มีเจตนาบ่ให้หูสึกบ่ดีใจอ้ายปานเพชรเกตแก้วอย่าแป้วแนวซาดกวดดีคนผู้ผู้ดี
ยอด ดูอุ๋งอิงไปก่อนตบมือจ้าตบมือ
น้องนี่มันแค่ของเก่าของหา น้องบ่ควรถือค่า น้องบ่อยากเป็นคนสัวซา น้องย่านหอยน้ำตา ไปเปื้อนไปทาผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้ไอ้บินจากสัน วันวางสุดแผนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง หันเจ้าหักน้องเด้อฟัง ก็อย่าอวยหลัง นำทางเส้นเก่า ความจริงที่น้องเฮ็ดได้ตอบแทนหัวใจอายลาคือน้องควรถอยออกมาเคารพความหักของเจ้าบนหัวใจอีผู้หายศาสตร์หนึ่งได้แย่งผู้บ่าวแต่สถานะเอา มือนี้น้องบ่บังอาจดอกนา น้องบ่ควรถือค่า น้องบ่อยากเป็นคนสัวซา น้องย่านหอยน้ำตา ไปเปื้อนไปทาผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้ไอ้บินจากสัน วันวันสุดแผนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง อันเจ้าหักน้องเด้อฟัง ก็อย่าอวยหลัง นำทางเส้นเก่า พ่อมอสคะมอนิเตอร์บ่ออกดังเลยค่ะ น้องบ่ควรถือทา น้องบ่อยากเป็นคนชั่วช้า น้องอย่าลอยน้ำตา ไปเปื้อนไปทาผู้บ่าวพี่ชาย ขอให้ไอบินจากสัน วันวันสุดแทนขอให้ได้แฟนที่เหมาะสมกันทุกอย่าง คันเจ้าหักน้องเด้อฟัง ก็อย่าอวยหลัง นำทางเส้นเก่า คันเจ้าหักน้องอีหลีเด้ออายก็อย่าอวยหลัง ให้อายสมหวัง กับคนที่คู่ควรเจ้า
มอนิเตอร์โอเคไหมครับ
ค่ะ
มอนิเตอร์ออกยัง
ออกแล้วค่ะ
อืม
สวัสดีพี่การด้วยนะคะ พระเอกหนุ่มหน้าเก่าค่ะ ครับ อ๋อผู้นี้บอที่ป้าดากไม่คายออก
เตยเลยเตยเลยอาจารย์เตยเลยอยากเต้นแล้วเมืองพี่น้องแน่นาเซเว่มาเลย เอาตาสองทุ่มบ่ สองทุ่มนะครับพี่น้องครับ
นี่ยังสิบ่เบิ่งบ้านเบิ่งเมืองเพิ่น
โอ้ยยิ้มกันใหญ่เลยนะเห็นไหมล่ะ รอคนหล่อด้วยนะสองทุ่มรอคนหล่อฝากแม่จับจองที่นั่งรอคนหล่อนะ อ่ะหน้าประตูจ๋ายังไม่มีที่นั่งนะอันนั้นไกลมากอยากเห็นการทัศนะใกล้ๆต้องขึ้นมาข้างหน้านะจ๊ะมานะจ๊ะ อยากเห็นการใกล้ๆต้องมาข้างหน้ามาจับจองที่นั่งเร็ว หน้าประตูไม่มีที่นั่งนะ
มื้อนี้ถ่ายละครค่ะ อยู่ตลาดชัชวาล คลองเจ็ดค่ะ
มารอ standby เอานักร้องลงสวัสดีค่ะแถวสอง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
รีบถอดเลย
เต้นอยู่ใส่
อยู่นู่นฝั่งนู้น
อุ้ย
มีใครได้เป็นดาราบ้างเนี่ย เป็นทุกคนเลยใช่ไหม นี่ เป็นดาราด้วย
ไม่มีเบิกตังค์ซื้อถุงดำด้วยของ
โทรหาเบียร์แล้วเดี๋ยว เออ ไปซื้อเหล้าทางมาบอกไอ้ ไปซื้อเหล้าทางมาบอกไอ้ โอนไหม ไปซื้อเหล้าทางมาบอกไอ้เอ้ยไอ้โอนให้ โอ้ขอโทษค่ะ
แล้วก็เป็นแบบว่า คือช่วงที่แบบว่าหยุดปุ๊บเป็นบอ แต่คือลงไปเลย เพลงหยุดปุ๊บ
บ่มีหม่องอยู่
จะไปไปเที่ยงคือลงไปคนเป็นคนสุดท้าย แต่ก็คือ
ก็เดี๋ยวย่างกับย่างอีกว่า
บอกเอาเอาแรกๆเลย
เขาแสดงปกติแล้วบ่เนี่ยจ้ะ
สองทุ่มสองทุ่มครึ่ง
แบบ ฮอดจักโมงค่ะ
คือไปเรื่อยๆบ่ได้นั่นพี่กับเวลา
อ๋อ
ก็หนาบุญละ
แบบตามฉากเพิ่นไปเรื่อยๆจังซี่แม่นบ่จ้ะ
พอ ทายเนาะเออได้
อืมอันได้ซีนได้แล้ว
แม่ได้ชิ้นได้ก็คือผ่านผ่านผ่านไปครับ
อ๋อ
เออพี่จะหาคนไปเรียนอยู่เพลงเพลงเนี่ยผมก็เห็นว่า เออไปบอกให้
เสิร์ฟได้เลยใครใครขายเสิร์ฟ
แล้วก็ไปยืนเต้น
ฝั่งนู้นพี่มีก็
ก็ไปยืนตาม
เห็น